ขอใส่ถุงมือด้วยจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันหลายอย่างจ้ะเดี๋ยวมันสิแสบ เป็นเมนูง่ายๆจ้ะพี่น้องครับ น้ำปลา อุ๊ย คือสิเค็มพี่น้อง นี่จ้ะ น้ำเชื่อม พี่น้องเห็นว่าจ้ะน้ำเชื่อม คลุกเข้ากันเลยจ้ะ เมนูอัน ตามใจฉันจ้ะพี่น้อง มะนาว บักนาวใส่2หน่วย มักเปรี้ยวจ้ะพี่น้อง มาเด้อมาเด้อพี่น้องเด้อไผสิกินน้ำ เคล้าให้เข้ากันเลยพี่น้อง เป็นขี้คุกจ้ะ นี่จ้ะ ผักทั้งหมด ขิง หัวหอมใหญ่ ใบขึ้นช่ายฝรั่ง พริกแดง พริกเขียวจ้ะ แล้วก็พี่น้อง แล้วก็ต้นหอมจ้ะ ใส่ลงไปเลยพี่น้อง ใส่ไปเลยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีการซิมพี่น้อง เมนูนี้บ่ซิมจ้ะ แล้วก็มีปลากรอบ เด็ดสุดก็คือปลากรอบจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ เมนูเด็ดพี่น้อง เมนูเด็ด เสร็จจ้า เสร็จจ้ะพี่น้อง เสร็จจ้า จ้ะพี่น้อง ใส่จานเลยค่ะ น้องเนาะ เสร็จ โรยด้วยตัวนี้ เสร็จจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เมนูของวันนี้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้อง ว่าจังใดจ้ะ โอเคป่ะพี่น้อง มาจ้ะ มาจ้ะ มากินนำกันจ้ะพี่น้อง มาเด้อจ้า เดี๋ยวสิจัดโต๊ะไว้ถ่าค่ะพี่น้อง โอเคแล้วจ้า คลิปนี้ก็เพียงแค่นี้ค่ะ มีอาหาร เดี๋ยวยันได้เฮ็ดอีกอยู่จ้ะ เมนูหนึ่ง จักสิเป็นหยัง ถ้าเบิ่งค่ะ โอเคแล้วค่ะพี่น้อง หรือว่าสั้น หรือว่ากะสิพอเลยเนาะพี่น้องเนาะ มันหลายแล้วจ้ะ คนแค่สองคนเองเนาะจ้ะพี่น้อง โอเคแล้วจ้ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ